เอเปกเมดิคอลเซ็นเผู้เชี่ยวชาญด้านยกกระชับปรับรูปหน้าและเลเซอร์ขนอันดับหนึ่งของประเทศ ฉลองความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ปีที่30กับสาขาที่48นณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสต์วิลภายในปี2,566มีการตั้งเป้าหมายที่จะขยายให้ครบ50สาขาทั่วประเทศไทยเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จและเป็นการตอกย้ำการเป็นอันดับหนึ่งด้านความงามที่ครบวงจรโดยการบริหารงานของแพทย์หญิงนันนพัฒนสุภาพันธชาติ ผู้บุกเบิกการใช้สารลดเรือนริ้วรอยแห่งวัยคนแรกของประเทศไทยและคนแรกของซา u t h ี a s t a เชียและนอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ยังมีความรู้และความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีสามารถยืนยันจากรางวัลการันตีต่างๆมากมายทั้งในระดับประเทศและระดับสากลตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ a p e ป Wellness ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัยครบวงจร w w w a p e c p r o f i l e b e a u t y c o m ะะปัจจุบันนี้ค่ะคนให้ความสําคัญกับการดูแลอย่างที่เรียกว่า prevention ก็คือการป้องกันก่อนก่อนที่จะเกิดโระคคะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจหลังเนี่ยทำให้คนเริ่มตระหนักมากขึ้นหันมาดูแลตัวเองเขาจะเริ่มปฏิบัติตัวว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรปรับไลฟ์สไตล์อย่างไรอาหารการกินโภชนาการที่ถูกต้องควรทานอย่างไรบ้างการควบคุมน้ําหนักให้เหมาะสมการนอนให้เพียงพอนอนมีคุณภาพทำอย่างไร การกับนถ่ายอย่างไรแล้วก็แสดงออกมาสู่ภายนอกค่ะการที่เราดูแลภายในดีอย่างนี้ค่ะมันก็ส่งผลต่อภายนอกภายนอกเนี่ยค่ะบางท่านอาจจะอยากได้ความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวหน้าก็ตามผมก็ตามรูปร่างก็ตามค่ะสามารถก็สิ่งเหล่านี้ค่ะเวลาเราผนวกรวมกันแล้วค่ะเรียกว่าเป็นการดูแลแบบองค์รวมค่ะก็สามารถเข้ามาดูแลกันได้ค่ะก็เอพิกเราก็มีทีมแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็จริงๆอย่างที่บอกก็คือหมอคิดว่ามาจากความที่มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นสื่อต่างๆเริ่มเห็นความสําคัญของการดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดขาะจากการระบาดของช่วงโควิด19นะคะที่อย่างที่บอกคือเราเริ่มที่จะรู้รู้จักรู้จักป้องกันตนเองอย่างไรเริ่มง่ายๆจากการที่เราจะต้องดูแลตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นหวัดอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งชัดๆเลยที่คนจะเริ่มตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมอเริ่มเห็นแล้วว่าเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษากับเราเนี่ยค่ะคนไข้จะเริ่มมีีคําาถมท่ รู้สึกได้ว่าเขาต้องการที่จะป้องกันตนเองก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะช่วยช่วยคนไข้ในเรื่องเหล่านี้ได้ค่ะเรามีเรามีามนวตัตก,กรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องออศรษจะจรลดปลายเท้าภายในสุดภายนอกเรามีดูแลในเรื่องนี้ให้หมดค่ะลูกค้ากลุ่มไหนจริงๆก็ต้องยอมรับว,ว่าทุกวันนี้ค่ะคนเริ่มให้ความสนใจสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัยที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นประมาณ30ต้น,ตนๆเขาก็จะเริ่มเห็นความสําคัญของการดูแลเพราะเพราะเขาเชื่อว่าการดูแลเร็วเนี่ย ก็จะมีประโยชน์มากกว่าทําให้ถึงเวลาที่เขาอายุเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะดูแลได้ง่ายขึ้นส่วนในวัยทำงานเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มเห็นความสำคัญเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยการทํางานที่เครียดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยมีผลต่อปัญหาสุขภาพมากมายค่ะ,ะต่อไปค่ะก็อย่างที่บอกคือในวัยที่สูงอายุมากขึ้นคนในวัยชราปัจจุบันนี้เรามีมากขึ้นค่ะเขาก็อยากอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีณนะวัยชราเราอยากจะมี เราหลายๆคนทุกคนตรงนี้ละค่ะก็อยากจะมีบั้นปลายชีวิตที่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คนหลายๆกลุ่มอย่างที่หมอพูดไปอะค่ะเขาก็จะเริ่มให้ความสําคัญแล้วก็หันมาสนใจในเรื่องของเวลเนส s า m a r ้น t ค่ะจริงๆแล<ช>้วต้องบอกก่อนครับว<ด>่าเอพิกเนี่ยของเราเนี่ยตอนนี้เราคือฉลองครบรอบ30ปีเนาะแล้วก็สาขาที่เวสต์วิลล์เซนทันเวสต์วิลเนี่ยถือเป็นสาขาที่48แล้วซึ่งภายในปีนี้นะครับคือจริงๆเรามีการตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะฉลองให้ครบ50สาขานะครับกับ3 ซึ่งที่นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เป็นตามแั่นที่ตั้งเอาไว้อยู่นะครับสำหรับในเรื่องของการให้บริการต่างๆเอเปคของเราเนี่ยก็คือมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกระชับเองซึ่งอาจารย์นันเองเนี่ยก็เป็นผู้ริเริ่มการนําสั่ลรเรือริลรอยเข้ามาใช้เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยแล้วก็เป็นของเซาท์อ e ีสเอเชียด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้รับรางวัลมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของศักยภาพบุคลากรเจ้าหน้าที่ทีมงานต่าง ว่าเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ที่สามารถที่จะให้คําแนะนํากับคนไข้ได้ส่วนในเรื่องของสาขาในการให้บริการแน่นอนครับว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปว่าเรามีการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมต่อการให้บริการของพื้นที่ประชาชนในจุดต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนาะจริง,รงๆต้องบอกก่อนว่าเรามีทุกๆแคท e g o รีของความงามเลยตั้งแต่เวลเนสเองเอสเตติกเองพลสติกเอริมสเองหรือแม้กระทั่งในส่วนของ h a จริงๆแล้วันตกรรมเราก็มีด้วยซ้ำคือจริงๆเรามีแค่ครบทุกๆแคตตากอรีเลยส่วนกลุ่มลูกค้าแน่นอนครับว่าเรามีลูกค้าทางคนไทยและคนต่างชาติในส่วนของต่างชาติเนี่ยถ้าแบ่งแยกออกไปอีกเราก็จะมีทั้งกลุ่มลูกค้าคนจีนกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าอาหรับลูกค้าตอนกลางนะครับเราก็มีไม่ว่าจะตามสาขาต่างๆยอะไรเงี้ยครับก็มีลูกค้านอกเหนือจากลูกค้าแล้วเราก็มีเจา้าหน้าที่ที่สามารถสื่อสารภาษานั้นๆให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายต่อไปนะครับแน่นอนก็คือการสื่อสารกับลูกค้าทั้งคนไทยให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในช่วงของอายุต่างๆรวมถึงลูกค้าต่างชาติที่เข้ามารับบริการมากขึ้นเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นข้อมูลนะครับลูกค้าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องของเวลเนสคนทางมากในขณะเดียวกันลูกค้าตอนกกลางเองก็เข้ามารับบริการมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เรายังคงให้ความสําคัญที่จะ ประชาสัมพันธ์และสื่อสารออกไป <S <S ใช่ค่ะเอเปกคือจะมีจุดเด่นเลยเรื่องเทคโนโลยีถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาคือทางเอเปกจะมีที่แรกเลยที่จะที่จะรองรับลูกค้าได้ในทุกๆกลุ่มอนะคะ่ะแล้วก็แล้วก็สิ่งสําคัญคือบริษัทรเราจะมีการพัฒนาแพทย์<ม>พัฒนาบุคลากรตลอดเวลาค่ะ <S <S เพื่อที่จะรองรับลูกค้า <S <S ให้กับทุกกลุ่มแล้วก็ทุกความต้องการของลูกค้าจริงๆค่ะ ลอดเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะมีการอัปเดตมีการเทรนมีการเทรนนิงตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าตัวโปรดักต์ใหม่ๆเข้ามาทั้งเอกจะมีทุกตัวให้บริการลูกค้าเลยค่ะ ใช่ค่ะคือว่าเราจะมีพนักงานทุกประเทศเลยที่จะดูแลลูกค้าใน,ใน,ในแต่ละประเทศนะคะเพื่อที่จะสื่อสารแล้วก็ถึงกับกลุ่มลูกค้าจริงๆอะคะ่ะจริงๆเซ็นทรัลเว v บ e w เป็นสาขาที่เรามีอยู่แล้วก็คือตู้ที่คริสตัลแล้วก็พอเซ็นทรัลมาเปิดปุ๊บแล้วก็ขยายสาขาเพิ่มไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าขยายเพิ่มอีกสาขาหนึ่งเพราะว่าฟีดแบกลูกค้ากลุ่มฝั่งราชพฤกค์ิเนี่ยค่อนข้างดีมากๆพอเทนเชิลสูงะคะ่ะ ค่ะก็ a p e x m e d i c a l เ e n t e r นะคะสาขาค่ะเป็นที่เซ็นทรัลเวสต์วิลนะคะเป็นสาขาที่รวมน,นวัตรกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้หลากหลายนะคะ mm hmm. เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้ามาดูแลทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เลยค่ะ mm hmm. เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นภายในสุ่ภายนอกศีรษะจจรดไปลายเท้าเรามีบริการค่ะสามารถเข้ามาปรึกษากันได้